สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Super Way C H นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำ Animation นะครับ นะ ก็เนี่ย ก็กดไปที่ตัวช่วย Animation นี่แหละ นะ เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอช่องพวก เออผู้ผิดก็ดูพวกตัวอย่าง Animation นะครับ ก็ Death Counter Attack on Titan อะไรก็ได้หมดนะนั่นแหละ เออ ไปดูได้นะ ก็ นั่นแหละ ตามนั้นก็ตามความคิดของผู้ทางตามจินตนาการนะ ก็พวกโซนิกพวกอะไรแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ ก็ดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวไอ้ timelapse ไปเลย bye เจอกันตอนจบ คือเอาจริงๆอ่ะ ตอนเนี้ยมันไม่ใช่ตอนจบนะครับทุกคน จริงๆอ่ะ มันคือสิ่งผิดพลาดที่ผมที่ผมทำผิดนะครับ อ๋อไม่ใช่ มันคือสิ่งถูกต้องนั่นแหละ เออ กดไลค์ กดแชร์ กด sub เจอกันใหม่คลิปหน้า